เมื่อวานนี้นะครับสื่อในเครือยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ Daily Star สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ลงหน้าแรกของทุกค่ายทุกเครือของ Daily Star เป็นสีฟ้าพื้นสีฟ้านะบอกว่า make it fair FAIR แล้ว AI เนี่ยทำเป็นตัวสีขาว เฮ้ย มันคืออะไร น่าติดตามทีทอล์กตอกข่าวจะมาเล่าเบื้องหลังให้ฟังครับ เรื่องทั้งเรื่องนะครับก็คือว่าหนังสือพิมพ์นะครับในเครือของ Daily Star เนี่ยถือว่าเป็นสื่อดั้งเดิมนะก็ออกแคมเปญครับ Make it fair คือทำให้มันยุติธรรม โดยหน้าแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังที่จะให้โอกาสกับแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะที่จะใช้คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของสื่ออังกฤษ เพื่อที่จะเอาไปให้ AI เนี่ยได้สร้างรูปแบบขึ้นมา ได้สร้าง pattern ขึ้นมาโดยไม่จ่ายเงินให้กับสื่อดั้งเดิมแม้แต่เซนเดียว เพราะฉะนั้นต้องมาช่วยกันให้มันยุติธรรม แคมเปญนี้นะครับ Make it fair ก็มาขยายความในปกในครับ เขียนอย่างชัดเจนครับ บอกว่ามิตรรักนักอ่าน Daily Star ที่รัก เรารับใช้กันมากว่า 50 ปีเนี่ยนะอยู่ร่วมกันมานี่มีทั้งข่าวสารมีทั้งความบันเทิงมอบให้ แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ตกที่นั่งลำบาก เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยกำลังจะ train AI เครื่องมือ AI ทั้งหลายเนี่ยโดยนำเอาเนื้อหาข่าวคราวคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปฝึกให้กับ AI ฟรีๆ เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันผิด แล้วก็รัฐบาลต้องช่วยด้วยเพื่อที่จะให้เรามีรายได้จากสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่เช่นนั้น Daily Star จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากในอนาคตแน่นอน แล้วมิตรรักนักอ่านทั้งหลายลองคิดดูถ้าไม่มี Daily Star โลกนี้จะน่าเบื่อขนาดไหน เพราะฉะนั้นช่วยกัน support เราด้วยนะครับ ช่วยเราต่อสู้ด้วย